สวัสดีครับ ผม PaulNathasit นะครับ จากรายการ InsightDaily นะ วันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อที่มีชื่อว่า Sizzler ก็ยังอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ สี่ กลยุทธ์นี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้พวกเราทำร้านอาหารนะครับ แล้วเราสามารถขายอาหารได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อวัน ในขณะที่คู่แข่งสามารถขายได้นะครับ มากกว่า สาม หรือ สี่ ครั้งเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรนะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เอาข่าวนี้นะครับมาจากสำนักข่าวนะครับ Marketing Oops นะครับ Magazine แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ใส่ความรู้นะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเข้าไปในข่าวด้วยนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์ที่มีชื่อว่า Sizzler อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Sizzler เนี่ยเป็นร้านอาหารที่จะต้องนั่งทานที่ร้านนะแล้วก็การนั่งทานที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นสเต็กกับสลัดบาร์นะครับ ซึ่งการเข้าไปกิน Sizzler นะต้องบอกว่าผมกินตั้งแต่เด็กนะครับ สมัยมหาวิทยาลัย ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่อยากกินนะครับ เพราะความคุ้มค่ากันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับที่มีไวรัสโควิดเข้ามานะครับ ทำให้แบรนด์ Sizzler นะครับ ตอนนี้ต้องประสบปัญหานะครับ เลยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวอย่างครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็ Sizzler เนี่ยก็จะอยู่บริษัทในเครือ Minor Food นะ เป็นแบรนด์อันดับสี่นะครับ ที่ทำรายได้อยู่ปีละนะครับ สามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ รองจาก Pizza Company รองจาก Swensen's นะครับ แล้วก็ Burger King นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร้านอาหาร Sizzler นะครับ ต้องบอกเป็นร้านอาหารจัดที่อยู่ในที่มีการแข่ง เอ่อ เขาเรียกมีจุดขายที่ชัดเจน คือมีสลัดบาร์ที่ตักได้แบบ Unlimited ถ้าใครนะครับที่ชอบกินสลัดหรือว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ก็จะรู้เลยว่าสลัดเป็นส่วนหนึ่งของการกินอาหารนะครับ ก่อนที่จะกินมื้อหลัก ทีนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ร้านอาหารนะครับที่ต้องกินมื้อหลักก่อนเนี่ยมันยากนะครับร้านอาหารที่ต้องกินมื้อหลักก่อนเนี่ยมันยากเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับมันไม่ได้เป็นพฤติกรรมสำหรับคนไทยโดยทั่วไป นะแต่เป็นพฤติกรรมของการกินอาหารนะครับแบบสไตล์ฝรั่ง ทีนี้เนี่ยการแข่งขันมันเปลี่ยนไปนะครับก็คือคู่แข่งเนี่ย มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่คู่แข่งผู้บริโภคนะครับมีพฤติกรรมนะครับที่ต้องการความรวดเร็วแล้วพอผู้ผู้ผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมต้องการความรวดเร็วเนี่ยการกินสลัดก่อนอ้อยอิงนะครับกินขนมกินนู่นนั่นนี่ก่อนถึงจะถึงก่อนที่จะถึง main dish เนี่ยมันไม่ใช่ก่อนที่จะถึงอาหารจานหลักเนี่ยมันไม่ใช่พฤติกรรมของคนไทยคนไทยมาสั่งปุ๊บคือสั่ง main course เลยคือกินเลยจะกินอะไรฉันสั่งก่อนเลยนะครับเพราะนั้นแล้วคนไทยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องกินสลัดทีนี้พฤติกรรมเนี่ยต่อให้คนไทยนะครับ ที่ที่ที่ ชื่นชอบ Sizzler นะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะไม่ใช่พฤติกรรมของคนไทยนะครับการกินอาหารแบบนี้เป็นแบบตะวันตก ทีนี้หลายคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยเอ้าแล้วอาหารญี่ปุ่นล่ะพี่พอก็มันก็เป็นวัฒนธรรมของต่างชาตินะไม่ใช่ของคนไทยทำไมทำไมญี่ปุ่นก็ไม่ต้องปรับตัวเหรอต้องบอกงี้ลักษณะทานอาหารของญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับคนไทยนะมันมีอาหารหลากหลายมันมีซาซิมิมันมีซูชินะครับที่มันกินเป็นคำๆนะมันง่ายกว่ามันย่อยเร็วกว่ามันสามารถทำ turnover ได้สูงกว่า ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่มีโอกาสได้เรียน Customer Blueprint นะครับหลักสูตรหนึ่งของพี่พอ สิ่งที่จะต้องสำคัญที่สุดนะครับในการทำกำไรกลยุทธ์ที่จะทำให้เกิด growth hacking growth hacking เนี่ยก็คือว่าจำนวนความถี่นะครับที่ผู้บริโภคสามารถซื้อกินซื้อใช้ในธุรกิจของเราได้ถ้ายิ่งมีโอกาสซื้อกินซื้อใช้มีความถี่มากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะขยายธุรกิจจะมีมากเท่านั้น นะเหมือนเหมือนโค้กใช่ไหมครับวันหนึ่งกินได้ สี่ห้า กระป๋องใช่ไหมครับเหมือนน้ำเปล่าวันหนึ่งต้องกินแปดแก้วนะครับร้านอาหารเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณสามรอบด้วยกันทีนี้เนี่ยถ้าเราถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราสามารถขายได้แค่มื้อเดียวมื้อใหญ่คือมื้อเย็น Sizzler นะครับคนไม่ค่อยกินมื้อเที่ยงส่วนใหญ่คือจะซัดมื้อเย็นเลยเพราะมันมีความอิ่มมันมีความคุ้มค่ามันมีเวลาที่จะให้กินมากกว่าตอนเย็นเนี่ย Sizzler ร้านอาหารนะครับทำรอบได้เต็มที่ก็สามรอบนะครับหรืออย่างมากก็สองรอบนะเพราะคนนั่งกินทีนึงก็ชั่วโมงสองชั่วโมงถ้ากินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับเสร็จสามเสร็จสองทุ่มครึ่งก็ทำได้แค่เต็มที่รอบเดียวแล้วในช่วงโควิดมันเปิดไม่ได้นะครับ ทีเนี้ย Sizzler ก็อยู่ไม่ได้ก็เดือดร้อนนะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องแก้ไขนะครับเรื่องของ เอ่อเรื่องของเมนูนะครับเพื่อให้เข้ากับพฤติกรรมนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งแรกนะครับกลยุทธ์กลยุทธ์แรกนะครับที่ทาง Sizzler เนี่ยเขา หมายมั่นปั้นมือที่จะต้องทำเนี่ยก็คือว่าสำหรับคนที่ยังกินนะครับในร้านอาหารอยู่นะก็คือโฟกัสเรื่อง touchless นะครับโฟกัสเรื่อง touchless คืออะไร ก็คือทำให้จุดสัมผัสเนี่ยมันน้อยมากที่สุด นะสแกน คิว อาร์ code นะแล้วก็เลือกเมนูผ่านไลน์ไม่ต้องจับสัมผัสอย่างผมมีเดินทางไป เขาเรียกว่าไปท่องเที่ยวนะไปในโรงแรมแล้วก็ต้องไปจับเมนูเราก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ หรืออย่างข่าวที่ผมอ่านไปเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะที่ แมคโดนัลล์ นะครับมีเขาเป็นเป็นสกรีนนะครับที่เดินเข้าไปแล้วกดกดในในหน้าร้านโดยที่ไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับพนักงานก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนอากาศหายใจกัน droplet นะครับก็ลดความเสี่ยงลงนะเพราะนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับร้านอาหารแล้วก็ที่บริการทั้งหมดเลยในประเทศไทยหรือทั่วโลกใบนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้อง touch touch touchless นะสัมผัสให้น้อยลงนะอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่แบบ common common sense นะครับแต่ก็ทาง Sizzler ก็ออกมาเน้นย้ำให้พวกเราได้มั่นใจกันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ใช่ว่าเขาโง่นะฮะแต่ว่าคือมาย้ำให้ผู้บริโภคมั่นใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้กลยุทธ์ที่สองเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่ต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ครัวกลางนะกลยุทธ์ครัวกลางหรือ Cloud Kitchen เนี่ยคนที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็คือเป็นเอ่อเป็น ซี อี โอ เก่านะครับของ Uber นะครับ ออกมาทำ Cloud Kitchen นะครับโดยที่สนับสนุนนะครับให้ Uber Eats นะครับที่ตรงลอสแองเจลิสหรือในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็คือว่าเขามองว่าธุรกิจเนี้ยมันจะใหญ่ถ้าพวกเราเข้าใจธุรกิจเหาฉลามนะครับธุรกิจเหาฉลามก็คืออะไรมันมีฉลามที่ออกไปหาลูกค้าอยู่แล้วนะครับเจออาหารเจออะไรพวกนี้อยู่แล้วได้ลูกค้าใหม่ตลอดเวลาธุรกิจเหาฉลามก็คือเกาะเอาธุรกิจของตัวเองเกาะไปกับธุรกิจที่มันกำลังเติบโต ตัวตัว ซี อี โอ เก่านะครับของของของ Uber เนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยตลาด Delivery เนี่ยมันยังต้องไปได้อยู่แต่เขาก็คงไม่สามารถทำธุรกิจแข่งขันได้นะเนื่องจากว่าถูกถีบออกจากบอร์ดนะครับก็เลยจะต้องมาทำธุรกิจที่เป็นเหาฉลามก็คือธุรกิจที่จะเกาะไปกับการ Delivery เขาก็มานั่งคิดว่าจะเป็นธุรกิจอะไรมันก็เป็นธุรกิจครัวกลางที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านทีนี้ Sizzler ก็เลยใช้ธุรกิจใช้โมเดลนี้นะครับก็คือว่าเปิดแค่ครัวกลางก็คือไปเปิดสาขาเยอะๆนะครับรอบกรุงเทพเลยโดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านพอไม่มีหน้าร้านก็ไม่ต้องมีโต๊ะไม่ต้องมีเก้าอี้ไม่ต้องมีบริการไม่ต้องมี training เพื่อที่จะ train ให้พนักงานเนี่ยเข้าไปไปทำบริการต้นทุนเนี่ยมันก็ลดลงไป สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มันเหลือแค่ครัวเท่านั้นแล้วก็ support กับธุรกิจ Delivery ที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คือเรียกว่าตื่นตัวแล้วก็ใช้กันเป็นเรื่องปกติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยก็มีกลยุทธ์นี้คนที่ใช้นะก็หลายเจ้านะครับอย่างโรงแรมนะครับร้านอาหารก็ใช้ธุรกิจใช้มีหลายที่ใช้โมเดลครัวกลาง เอส แอนด์ พี ก็ใช้ เค เอฟ ซี ก็ใช้นะครับที่จะมี ingredient หรือส่วนผสมที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะถูกผลิตออกมาจากครัวกลางแล้วก็ส่งกระจายไป ไม่ใช่ไอเดียใหม่นะครับ แต่เป็นไอเดียที่ตอนนี้ถูกโควิดมา disrupt นะครับ แล้วก็ถีบทำให้ โมเดลนี้มันใช้ได้ผลได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาครับก็คือเนื่องจากสเต็กเนี่ยมันกินยาก แล้วจะกินทีนึงมันต้องกินให้ร้อนใช่ไหมครับ เวลา preparation เนี่ยในการเตรียมตัวเตรียมอาหารเนี่ยมันใช้เวลานาน สิบถึงสิบห้า นาทีกว่าจะออกมาเป็นจานร้อน ทีนี้เนี่ยพอต้องเตรียมตัวแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ turnover ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Master Chef นะครับหรือเคยดูหนังเรื่อง Hell's Kitchen นะครับเราจะรู้เลยว่าคืนนึงเนี่ยร้านอาหาร Fine Dining เนี่ยมันทำได้เต็มที่ก็คือแค่ สอง รอบ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยมันจะต้องเตรียมอาหารโหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทีนี้พออาหารมันเตรียมยากใช่ไหมครับ เวลาที่ใช้ในการเตรียมก็ก็เพิ่มมากขึ้น อัตราระยะเวลาในการเสิร์ฟก็นานขึ้น พอมันนานขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมทำไมการเสิร์ฟสเต็กนะครับในร้าน Sizzler มันต้องมีสลัด เพราะว่าสลัดคือเอาไว้กินรองท้องทำให้คนหายเครียดทำให้คนไม่ไม่แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้กินอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนเพลิดเพลินไปก่อน ซึ่ง โมเดลนี้มันเป็นจุดขายเดิมของ Sizzler แต่ว่าพอพอพฤติกรรมคนมันเปลี่ยนต้องการอะไรที่มันเร็วขึ้น แล้วก็ต้องการเพิ่ม frequency เพิ่มอัตราความถี่ในการที่จะให้บริการลูกค้าได้ ไม่ใช่แบบเข้าไป Sizzler เสร็จแล้วโอ้โหต้องกินให้คุ้มกินให้อิ่มนั่งทีชั่วโมงสองชั่วโมง ซึ่งไลฟ์สไตล์สมัยนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยปรับเมนูที่จะทำให้เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นเหมือน quick serve restaurant นะครับ ก็คือทำอาหารที่สามารถปรุงได้ง่ายๆนะครับทำให้เร็วแล้วก็เสิร์ฟลูกค้า ทีนี้พอเมนูที่มันปรับไปนะ ก็ปรับให้เหมาะกับ Delivery ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าพอทาง Sizzler เขาปรับตัวนะครับ พอเขาปรับตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่มันมี demand แต่ก็ต้องบอกว่าเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีที่มี demand แต่ว่าการแข่งขันตอนนี้คือสูงแล้วนะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมว่ามีการปรับตัวที่เหลือเนี่ยคือถือว่าเปิดประตูบานใหม่นะ เวลาที่พี่พอสอนเรื่องการทำแผนกลยุทธ์เนี่ยก็คืออย่าไปกลัวว่ามันจะต้องเขียนเสร็จแล้วโหมันจะไม่มีใครสู้เราได้มันมันบนโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องเปิดทีละประตูพอเปิดไปแล้วก็เดี๋ยวต้องไป adapt กันอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องไปดูผลตอบรับของลูกค้า เราไม่สามารถเขียนแผนธุรกิจที่มันครอบคลุมทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราจำเป็นจะต้องเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งนะก็กลยุทธ์นี้ก็ทำให้ Sizzler ก็เปิดประตูคู่แข่งต้องสู้กับเซนสู้กับพวก Quick Restaurant ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค เอฟ ซี Fuji คือนะทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยเมนูประเภทที่เป็นไข่ออนเซนเป็นไก่เป็นหมูอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าเป็นคู่แข่งหน้าใหม่ แต่ก็เพิ่มโอกาส ให้ Sizzler ได้ขายมากกว่าเดิมนะครับ พูดชื่อแบรนด์ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทางรายการของเรานะครับ ก็ InsightDaily BusinessInsight นะครับ แล้วก็กำลังมีรายการ The Standout ออกมารับสปอนเซอร์นะครับ เจ้าใหญ่เจ้าเล็กเนี่ยเราเน้นคุยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ กลยุทธ์ที่ สี่ คือเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจก็คือ to go นอกจากมี Cloud Kitchen มีครัวกลางแล้วกระจายไปตามสี่มุมเมืองนะครับ ก็มีอีกหนึ่งโมเดลก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ มี traffic เยอะๆนะอย่างสมัยที่ผมเนี่ยเคยอยู่ที่ Uni President นะครับก็คือทำแบรนด์ตัวชาเขียวยูนิฟนะผมก็ต้องแข่งกับโออิชินะพอแข่งกับโออิชิก็คือจะต้องเปิด kiosk ตามสถานีรถไฟฟ้าก็ต้องแข่งกันใครอยู่ได้ prime area มากที่สุดนะครับก็พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มี traffic มีลูกค้าเยอะแล้วก็ Grab นะครับก็คือหยิบอาหารนะครับหรือหยิบเครื่องดื่มที่มันดื่มได้ง่ายนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็อยู่หลัก แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นบุคคลนะครับที่ทำงานในออฟฟิศนะใจกลางเมืองนะอยู่ในหัวเมือง แต่ก็ต้องมีรายได้มากพอสมควรเพราะต่อมื้อเนี่ยมันราคาค่อนข้างแพงนะครับก็ถ้าเทียบกับเอเวอเรสรายได้เนี่ย สองหมื่น สามหมื่น จะกินมื้อละเป็นร้อยทุกๆวันเนี่ยมันก็คงไม่ไหวนะก็อัตราค่าเฉลี่ยอย่างผมเองก็เคยอยู่ในเมืองนะครับกินข้าวมื้อหนึ่งสามสิบ สี่สิบนะก็ถือว่าแพงละนะถ้าเป็นไปได้มันถูกกว่านี้ก็จะได้นะแต่ผมก็เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วว่าในเมืองเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับเพราะออฟฟิศผมอยู่ที่ อยู่ที่พัฒนาการนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่สี่นะครับพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มี traffic จำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมก็เอาข่าวนะครับจาก Marketing Oops นะครับพร้อมกับ ความรู้นะครับที่ผมเคยทำมาเคยได้มาแชร์แบ่งปันไปนะทำให้พวกเราเข้าใจวิธีคิดของการทำธุรกิจ แล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับในธุรกิจของตัวเองในการตลาดของตัวเองในการขายของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันนะครับสมกับคอนเซปต์ของ InsightDaily นะครับ Making Better Decision ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามีไลฟ์ใหม่ทุกๆเช้านะครับ สิบโมงครึ่งเราก็จะได้มาฟังกันทันทีนะเติมความรู้สมองในตอนเช้าวันนี้ผมPaulNathasitนะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปครับสวัสดีครับ
ว่าทำยังไงให้ทีมบริหารของเราเนี่ย โฟกัสเป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมองที่โฟกัสก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน ด้วยความที่เราบริหารหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็หลุดโฟกัสเหมือนกัน แล้วทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control คนเดียวได้ว่าเราก็ต้องมีทีมบริหาร พอมาเรียนเรื่อง Wealth Dynamic เราได้รู้ว่าโอเค อันดับแรกต้องรู้จักตัวเราเองก่อน พอหลังจากที่เรารู้ตัวเองเสร็จ วิธีการคิดเราเริ่มเปลี่ยนละ เราก็จะมองว่าโอเค แต่ละคนก็เก่งด้านไหนถนัดด้านไหน เขาตรงกับงานที่เขาทำไหม เราก็สามารถที่จะใช้ภาษาในการสื่อสารได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าจะบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง รบกี่ครั้งเราก็ชนะในทุกครั้งค่ะ